ตั้งค่าวัดความต่อเนื่อง สายมิเตอร์ด้านหนึ่งแตะที่ขั้ว C ฝั่งสายสีเทา สายมิเตอร์อีกด้านจับที่ปลั๊กไฟทีละข้าง หากผิดข้าง สัญญาณก็จะมาสุดแค่สวิตช์มิเตอร์ทั้งสองข้างก็จะไม่ถึงกัน เราก็ทำการย้ายจากปลั๊กไฟอีกข้างมาจิ้มที่อีกข้างหนึ่ง สัญญาณจะวิ่งจากสายมิเตอร์ด้านหนึ่ง ผ่านเทอร์โมฟิวส์แล้วมาบรรจบกับสายอีกด้านหนึ่ง ตัวเลขที่มิเตอร์ก็จะบ่งชี้ว่าเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาด ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่เราไม่ทราบว่าเราจะจิ้มที่ขั้ว C ฝั่งสีอะไร ให้เราตัดสายไฟออกจากขั้ว C แล้วก็มาพันรวมกันซะเลย สายมิเตอร์ด้านหนึ่งจับสายที่เราพันเอาไว้ สายมิเตอร์อีกข้างหนึ่งสุ่มแตะที่ปลั๊กทีละข้าง หากไม่ถูกข้างสัญญาณจะวิ่งมาสุดแค่สวิตช์ให้ย้ายมาแตะที่ปลั๊กอีกข้าง เมื่อถูกข้างสัญญาณจะวิ่งมาผ่านเทอร์โมฟิวส์และครบวงจรที่สายมิเตอร์อีกด้าน หากเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดมิเตอร์ก็จะแสดงตัวเลขใกล้ๆศูนย์ให้เราเห็น สรุปวิธีวัดได้ดังนี้ เริ่มจากมิเตอร์จับปลั๊กฝั่งสายสีน้ำตาล ไฟจะเดินทางผ่านสายสีน้ำตาลมาจ้ำที่สายสีขาว สายสีขาวจะเดินทางต่อไปยังเทอร์โมฟิวส์วิ่งผ่านเทอร์โมฟิวส์ออกมาสู่สายสีเทาและครบวงจรที่สายมิเตอร์อีกด้านหนึ่ง วิธีนี้จึงเป็นวิธีวัดเทอร์โมฟิวส์ที่แม่นยำที่สุดโดยไม่ต้องถอดตัวเทอร์โมฟิวส์ออกมาวัด ในกรณีที่ไม่วัดแบบข้างต้น แต่เราใช้มิเตอร์จับที่ปลั๊กไฟแล้วกดสวิตช์จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ข้อดีคือไม่ต้องตัดสายสี่ข้อเสียคือความแม่นยำต่ำกว่า เช่น หาก contact สวิตช์สกปรกเราจะวัดความต่อเนื่องไม่ได้ เนื่องจากสัญญาณไม่สามารถผ่านสวิตช์ไปได้ สอง หากแผงสวิตช์มีฟิวส์หลอดแก้ว โดยที่เราไม่รู้มิเตอร์ก็ไม่สามารถขึ้นค่าความต่อเนื่องได้เช่นเดียวกัน สาม หากคอยล์ขาด สัญญาณมิเตอร์ก็ไม่สามารถจะวิ่งผ่านคอยล์ไปสู่สายปลั๊กอีกข้างหนึ่งได้ มิเตอร์ก็ไม่สามารถขึ้นความต่อเนื่องได้ สาเหตุเหล่านี้เองอาจจะทำให้เราหลงทางว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดแล้ว แต่แท้ที่จริงเป็นปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้อง